เพราะเหตุใดทาวน์เฮาส์ถึงฝ่าวิกฤตโควิดขยายตัวถึง 70,000 ล้าน ติดตามชมคลิปนี้ค่ะ คนปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากอยู่คอนโดแล้วนะคะ คนที่อยากมีพื้นที่มากขึ้น แต่รู้สึกว่าการซื้อบ้าน 50 ตารางวา หรือ 40 กว่าตารางวานั้น ราคามันสูงเกินไป ทาวน์เฮาส์จะเป็นอสังหาที่ตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคที่อยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง และอยากมีที่อยู่อาศัยที่มีพื้นที่มากกว่าคอนโดค่ะ ทาวน์เฮาส์นะคะ ก็คือไซส์ประมาณ 30 กว่าตารางวา 40 กว่าตารางวานั้นนะคะ ก็จะสามารถขายได้ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเจ้าตลาดเจ้าใหญ่ที่ขายบ้านในราคาที่ทุกคนสามารถซื้อได้นั่นก็คือพฤกษาค่ะ พฤกษาเจ้าเดียวเนี่ยนะคะ ก็กินตลาดไปถึงหมื่นกว่าล้านแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้วพฤกษาค่ะเป็นเจ้าที่ครองตลาดทาวน์เฮาส์เพราะว่ามีทาวน์เฮาส์อยู่ประมาณ 13 แบรนด์นะคะ พฤกษาบอกว่าการที่จะทำให้ทาวน์เฮาส์ขายดีนั้นนะคะ ราคาทาวน์เฮาส์จะต้องไม่เกิน 5 ล้านบาทค่ะ จะอยู่ในราคา 3-5 ล้านจะเป็นราคาที่คนรับได้นะคะ แต่พฤกษาที่ขายดีมากไปกว่านั้น ในตัวของบ้านพฤกษาค่ะ บ้านพฤกษาราคาจะอยู่ที่ 1.29 จนถึง 1.99 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเป็นราคาที่คนที่กำลังจะเริ่มต้นครอบครัวนั้นสามารถจับต้องได้ค่ะ ในส่วนของขนาดของ sizing ของทาวน์เฮาส์ของพฤกษานั้นนะคะ ส่วนมากค่ะก็จะเป็นหน้ากว้าง 5.7 เมตรนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย 90 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็จะสามารถจอดรถได้ 1-2 คันค่ะ มี 2-3 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำด้วย sizing นี้นะคะพฤกษาสามารถทำราคาได้ 1.99 ล้าน ซึ่งเป็น sizing ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค จึงทำให้พฤกษานั้นเป็นเจ้าแห่งทาวน์เฮาส์ครองตลาดได้ดีค่ะ และอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่ทาวน์เฮาส์ขายดีนั้นนะคะ ก็คือ Fraser Property นะคะ เพราะว่าทาวน์เฮาส์ของเขาเขาเน้นที่ทำเลค่ะ และราคาจะอยู่ที่ 2-3 ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ เขาสร้างแบบบ้านที่ดึงดูดค่ะ สไตล์แบบบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์อังกฤษ สไตล์อิตาลีนะคะ สไตล์แบบว่านอร์ดิกนะคะ ซึ่งลักษณะสไตล์ต่างๆนี้นะคะทำให้คนที่เข้าไปชมโครงการนั้นรู้สึกเกิดความประทับใจค่ะ และอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ AP ค่ะ บ้านกลางเมืองเป็นบ้านของแบรนด์ AP นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ มีชื่อเสียงมากนะคะ เพราะแต่ก่อนนั้นเขาทำเป็นทาวน์เฮาส์แบบพรีเมียมค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ห้องติดกันนะคะ แต่ว่าเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นนะคะ แล้วก็แบบบ้านเนี่ยจะดูมีความหรูหรา มีความพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ตอนนั้นเมื่อสมัยก่อนนะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ 5-6 ล้าน 4-6 ล้านประมาณนี้นะคะ แต่เป็นทาวน์เฮาส์ที่ 3 ชั้น แล้วก็มีทาวน์เฮาส์เล่นระดับด้วย ณ ปัจจุบันนี้นะคะแบรนด์ AP นะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นหมู่บ้านที่ชื่อว่าพรีโน่นะคะซอนเน่นะคะบ้านกลางเมืองนะคะ อันนี้คือแบรนด์ของ AP ทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนพรีโน่เนี่ยณตอนนี้ค่ะ จุดเด่นของเขาค่ะ AP เขาใช้จุดเด่นที่ว่าเขาตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านของ AP ในแบรนด์พรีโน่นั้นนะคะ Facility ต่างๆ ค่ะ สามารถตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่ง AP ใช้คอนเซ็ปต์ Living Evolution Home นะคะ ก็จะเป็นการออกแบบพื้นที่นะคะ ให้สามารถใช้สอยได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาในตัวโครงการด้วย อย่างเช่น เราสามารถที่จะสั่งเปิดแอร์สั่งทุกอย่างผ่านมือถือได้นะคะ การเปิดประตูการเข้าบ้านทุกอย่างในเรื่องของความปลอดภัย AP จะเล่นจุดนี้นะคะทำให้คนรุ่นใหม่นะคะ ที่อยากมีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ รู้สึกว่าประทับใจในแบรนด์ AP ค่ะ อย่างช่วงนี้ลูกค้าต้องการบ้านนะคะ แต่ไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่ ต้องการบ้านที่มีพื้นที่มากกว่าคอนโด ดังนั้นทาวน์เฮาส์จึงตอบโจทย์ค่ะ อย่าลืมค่ะทาวน์เฮาส์คืออีกหนึ่งทางเลือกที่คุณจะสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ค่ะเอาละค่ะคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะคะ พี่จะมีเรื่องราวดีๆ อะไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะ